คนเชื่อไหมครับ ว่าขอแค่มี HellFireFlam ตัวเนี้ย สองตัวก็ชนะได้ นี่นี่คือแบบว่าแบบฝึก แบบแบบฝึกเอ้ยไม่ใช่แบบฝึกขั้นพิเศษนะฮะทุกคนนั่นแหละฮะเนี่ยฮะมีตัวละครใหม่ของเซิร์ฟจีเข้ามาเนาะคือ HellFireFlam ซึ่งผมก็อยากสุ่มให้ดูอยู่หรอกแต่ว่ามันมาไม่ทันไงผมมาไม่ทัน เพราะว่าเซิร์ฟจีนี่มาปุ๊บแต่ตั๋วดาวผมไม่พอปั๊บ <laughs> ผมบอกเลยว่าแสนมาฮะตั๋วดาวไม่พอเพื่อนๆนี่ไง โอเคฮะงั้นเราก็ไปเริ่มมาเลยเนาะมีสองตัวนี่ก็เฟี้ยวได้ฮะทุกคนผมบอกเลย มีเร็วมากผมด้วยเป็นไง skill ที่หนึ่งของมันนี่คือเข้าไปเตะนะฮะทุกคนนี่ไงมีโล่สีทองด้วย อืม skill ที่หนึ่งนี่คือเข้าไปเตะนะฮะก็จะสร้างหลอดเลือดเปล่าเนาะถ้าเกิดว่าตัวละครของเรามี สายฮิวอ่ะเออ ก็สามารถฮิวได้นะฮะเลือดก็จะกลับมาเต็มเนาะจะมีผลทั้งหมดสอง turn นี่ไงดูหน้าหลอดเลือดเลยเลยนี่ไงฮะทุกคนมีโล่ทองด้วยโคตรเท่เลยเดี๋ยวมาผมเข้าไปแทงฮะแล้วก็โชว์เคนมาโอ้โหไม่ ไม่เกี่ยมเลยนะ <laughs> ส่วน skill ulti ก็คือโจมตีแนวนอนนะฮะทุกคนโจมตีแล้วยิ่ง เอช พี ฝั่งศัตรูยิ่งเยอะเรายิ่งตีแรงขึ้นนะฮะทุกคน ถ้าก่อนเกิด damage โบนัสด้วยนะ ถ้าบนถ้าเกิดว่าเลือดเรายิ่งเยอะเราก็สามารถตีแรงขึ้นนะฮะ นี่นะนี่ไม่เร็วจริงนะ <laughs> และ skill ulti ของมันอะทำให้เกิดแบบว่าสถานะเผาไหม้ถาวรนะฮะนี่สายเผาไหม้นี่ห้ามพลาดเลยนะผมบอกเลย โอเคตัวนี้โกงมาก โอเคไปเราไปดู passive เลยฮะเอาไว้ตรงกลางบ้าง
Okay.
passive มันชัดเจนนะฮะทุกคน passive ของตัวนี้ก็คือจะสร้างโล่สีทองนะฮะการสถานะได้หมดคือสถานะแบบว่าในการแบบว่าแช่แช่แบบว่าคล้ายๆหินของสมากิล่าสองได้นะฮะ แล้วก็วัคซีนแมนเนาะแล้วก็กันพิษได้ด้วยฮะทุกคนกัดกัดก่อนนะ นี่ฮะฟาสามทีอืม ยิ่ง เอช พี ศัตรูเยอะเรายิ่งตีแรงนะฮะยิ่งเลือดเราเยอะยิ่งตีแรงฮะถ้าเกิดว่าเข้ามาปุ๊บเราเรียกเราต้องอัดอัดเลือดให้มันเยอะๆนะฮะทุกคนผมบอกเลย นี่เป็นไง ห้ามพลาดเลยนะผมบอกเลยผมก็จะไม่พลาดเหมือนกันฮะผมจะดองตั๋วไว้เยอะเลยในเซิร์ฟไทยนะ แต่ว่าอีกหลายเดือนฮะกว่าจะเข้ามาเราต้องแบบว่าผ่านตัวพวกนี้ไปก่อน <laughs> เก็บตั๋วอีกนานเลยฮะถึงตอนนั้นผมอาจจะมีเงินเติมแล้วนั่นแหละฮะทุกคน เรารอไปก่อนโอเคตีสามที่อึดอึดนี่แน่เป็นไงอุ้ยแรงนะเท่ด้วย แรงไม่พอเท่ด้วยฮะทุกคนตัวนี้ HellFireFlam เนาะ โอเค อยากได้ชิปมาบ้างอ่ะ โอเคโล่สีทองมาฮาคิเกาะสีทองเป็นไงล่ะโคตรเท่ <laughs> โอเคฮะทุกคนตีธรรมดาไปอืมไม่เร็วนะหลอดเลือดเรามีนะฮะสองเติม อืมไม่เข้าหรอกบอกเลย มันจะมีผลที่สอง turn นั่นแหละฮะทุกคนจำเป็นผมว่า แต่ว่าโล่สีฟ้าก็แข็งแกร่งนะผมบอกเลย แต่ว่ามันจะไม่ใช่โล่เหมือนโล่ธรรมดาโล่ปูบอมนะฮะสีทองเนี่ย เป็นโล่แบบว่าพิเศษฮะทุกคน ทำมาจากอิตาลีอือ <laughs> ยิงมาไม่เข้าหรอกบอกเลย นายน่ะ โล่ไม่หนาพอไปเลยฟันสามทีบรรลุธรรมนั่นไงที่ว่าล่ะ ตีธรรมดาไปนั่นแหละ โอเคเข้ามาต่อยฮะทุกคนเฮ้ยโล่โล่เกือบพังเนี่ย อืมถือว่าใช้ได้ <laughs> ผมว่าต้องรอตัวใหม่ในอนาคตฮะเพิ่มเพิ่มไปก่อนงั้นวันนี้ก็มีมานี้ฮะชอบกดไลค์ด้วย